จุดเด่นของ Real Run Pro 2 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือไม่ใช้ไฟฟ้าครับ ขับเคลื่อนด้วยแรงของผู้ใช้งาน 100% สวัสดีครับพบกับผมบอสนะครับจาก Core Fitness วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Core Fitness นะครับผมตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว101 หรือว่าซอยโพแก้ว 3 แยก 7 นั่นเอง คลิปนี้เราจะมารีวิวตัวลู่วิ่งโค้งไม่ใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่า Real Run Pro 2 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าตัว Real Run Pro 2 เนี่ยแตกต่างกับ Real Run ตัวอื่นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับ Real Run Pro 2 เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปสุดของ Real Run Series นะครับ รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการวิ่งเพื่อสุขภาพครับผมไปจนถึงระดับนักกีฬานะครับ โครงสร้างหลักจะทำจากเหล็กเกรด commercial นะครับและเป็นเหล็กกันสนิมด้วยนะครับ ตัวเครื่องรองรับน้ำหนักตัวผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง 200 กิโลกรัม ขนาดเครื่องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวอื่นนะครับ ซึ่งรองรับการใช้งานคอนโด บ้าน และก็ยิมฟิตเนสครับ พื้นที่พักเท้าขนาดใหญ่ทั้งสองข้างนะครับ พร้อมแผ่นดีไซน์กันลื่นทำให้เราพักเท้าได้อย่างมั่นใจครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของสายพานวิ่งกันนะครับ สายพานจะเป็นสายพานโค้งครับ มีความกว้างอยู่ที่ 50 เซนติเมตร มีความยาวอยู่ที่ 165 เซนติเมตรครับ และด้วยสายพานที่ยาวขึ้นนะครับทำให้แบ่งโซนวิ่งได้ถึง 3 โซนครับ แล้วเรามาดูในส่วนของโครงสร้างที่จับกันต่อนะครับ โครงสร้างจะมีการดีไซน์ใหม่นะครับ มีเสาที่ขนาดใหญ่ขึ้น สามารถรองรับการจับได้หลากหลายรูปแบบครับ และตรงนี้ที่ดีไซน์มาใหม่นะครับ เป็นตัวปรับระดับแรงต้านนะครับ ถ้าเป็นตัว Real Run เนี่ยจะเป็นแบบคันโยกครับ ตรงหน้าจอแสดงผลก็มีขนาดที่ใหญ่ครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าเวลาวิ่งเนี่ยเราจะมองไม่เห็นรายละเอียดบนหน้าจอครับ หน้าจอก็จะแสดงข้อมูลพื้นฐานนะครับ มีเวลา ระยะทาง แคลอรี่ ความเร็ว ค่าวัตต์ ชีพจร และมีปุ่มเลือกโปรแกรมฝึกซ้อมอีกด้วยครับ เห็นว่าตัวเครื่องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนขนย้ายลำบากครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีที่จับเอาไว้สำหรับยกครับ และด้านหน้าก็มีล้อนะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตัวคนเดียวเลย จุดเด่นของ Real Run Pro 2 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือไม่ใช้ไฟฟ้าครับ ขับเคลื่อนด้วยแรงของผู้ใช้งาน 100%ครับ จึงทำให้มีการเผาผลาญได้มากกว่าครับผม สายพานดีไซน์โค้งตอบสนองการวิ่งแบบเสมือนจริงครับ ตัวลู่วิ่งมีระบบปรับความเร็วอิสระตามแรงวิ่ง สามารถปรับระดับความหนืดได้สูงสุดถึง 8 ระดับ ในตัวลู่วิ่งนะครับก็จะมีโปรแกรมฝึกซ้อมขั้นสูงถึง 7 โปรแกรมด้วยกันนะครับ เช่น การฝึกซ้อมวิ่งแบบ Interval นะครับ หรือว่าการตั้งเป้าหมายในการวิ่งครับ และยังมี Zwift Version เชื่อมต่อกับแอป Zwift เพื่อออนไลน์วิ่งแข่งกับนักวิ่งทั่วโลกได้ครับ คราวนี้ผมจะมาวิ่งตัว Real Run Pro 2 ให้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ว่าด้วยสายพานที่ยาวขึ้น สามารถแบ่งโซนวิ่งได้ทั้งหมด 3 โซนครับ โซนแรกคือโซนเพิ่มความเร็วครับ ใครที่ต้องการวิ่งด้วยความเร็วนะครับ ก็จะจับแท่นจับ และถ้าวิ่งก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ โซนที่2นะครับจะเป็นโซนรักษาระดับความเร็ว ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราต้องการวิ่งแบบเรื่อยๆครับตำแหน่งวิ่งกับตำแหน่งในการจับเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปครับ โซนที่ 3 โซนสุดท้ายครับจะเป็นโซนลดความเร็วนะครับถ้าในตอนแรกที่เราวิ่งมาด้วยความเร็วมากๆเนี่ยตัวสายพานจะมีการหมุนที่เร็วอย่างต่อเนื่องครับและถ้าเราต้องการที่จะลดความเร็วลง เราก็ต้องมาวิ่งตรงโซนที่ 3 นี่แหละครับ หลังจากที่ได้ลองเล่น Real Run Pro 2 ไปแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวครับว่ามันมากครับ เพราะว่าเป็นการใช้แรงวิ่งของตัวเองแบบ 100%เลย ช่วยเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมได้มากกว่าเดิมครับ คราวนี้นะครับสายวิ่งคนไหนที่หาลู่วิ่งฝึกซ้อมนะครับ หรือใครที่กำลังมองหาลู่วิ่งสำหรับลดน้ำหนักนะครับ Real Run Pro 2 ของเราเนี่ยตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้บอสขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์แฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของทาง Core Fitness ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆ และโปรโมชั่นดีๆ จากทาง Core Fitness ครับผม ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากลองเล่นตัว Real Run Pro 2 ของเรา สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทาง Line @CoreFitness หรือทางเว็บไซต์ของเรานะครับ www.corefitnessofficial.com ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ